บรรยากาศที่บ้านเนี่ยค่อนข้างเหมือนสงครามค่ะ สงครามเย็น สงครามที่ไม่มีการคุยกัน คืออยู่ในบ้านเนี่ยเงียบ แล้วลูกที่อยู่ก็รู้สึกอึดอัด พี่น้องสามคนก็อยู่คนละทาง ต่างคนต่างอยู่ เริ่มเกเรแล้ว ปรากฏว่า ก็ท้องค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์นนะคะ เฟิร์นเกิดในครอบครัวที่พ่อกับแม่เนี่ยเป็นคริสเตียน เฟิร์นเป็นพี่คนโตค่ะ มีพี่น้องทั้งหมดสามคนค่ะ ตอนเด็กๆจริงๆเฟิร์นเป็นคนที่ค่อนข้างเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยพูด เติบโตแล้วก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆค่ะ ไปโบสถ์ตามพ่อแม่ จนเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น จบมสามเนี่ยเราจะต้องย้ายโรงเรียนและมีเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่เขาไปสอบโรงเรียนพาณิชย์ที่หนึ่งทีนี้ก็สอบติดก็เรียนปีแรกก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะเรียนดีแต่พอขึ้นปีที่สองเนี่ยมันจะต้องเลือกสายละตอนนั้นเฟิร์นเลือกการตลาดทีเนี้ยมันก็จะมีพวกวิชาบัญชีแล้วก็ตัวเลขพวกนี้ซึ่งเฟิร์นอะ เรียนตัวเลขแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบก็คือได้ศูนย์ได้ ติดมศตลอดเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆตอนที่เข้าไปตอนนั้นนะก็ค่อนข้างที่จะเริ่มเกเรและเริ่มสูบบุหรี่ ดื่มเหล้าด้วยความที่เราเรียนภาคบ่ายด้วยอ่ะ บางทีเราเห็นเพื่อนภาคเช้าออกมาแล้วเราก็รู้สึกว่า เออเราเพิ่งไปถึงโรงเรียนแต่เราแบบอยากกลับบ้านแล้วอ่ะอะไรเงี้ย พอเรียนไปสักพักก็รู้สึกว่า เราไม่ได้ชอบสายนี้จริงๆเฟิร์นก็เลยตัดสินใจ บอกพ่อกับแม่ค่ะว่าเออเฟิร์นขอย้ายโรงเรียนแต่ถ้าเฟิร์นจะย้ายตอนนั้นก็เท่ากับว่าเฟิร์นต้องเสียเวลาไปอีกสองปีพ่อกับแม่ก็ไม่อยากให้ย้ายค่ะเพราะว่าถ้าเราเรียนอีกแค่ปีเดียวเนี่ยก็จบปีสามแล้ว แต่ก็ไม่ฟังค่ะก็ไปสอบแล้วก็สอบติดพอได้เข้าไปเรียนเนี่ยรู้สึกว่าโหที่นี่ใช่เลยที่ที่เราแบบ รู้สึกว่ามันมีอิสระมากๆคือครูไม่ได้แบบจะต้องมานั่งตามว่าเธอจะต้องเข้ามาเช็คชื่อมาอะไรนะแต่คือจะเป็นการเรียนที่แบบถ้าเรามีงานส่งอ่ะก็คือผ่าน ซึ่งตอนนั้นอ่ะด้วยความที่โรงเรียนอ่ะมีอิสระค่อนข้างมากเราก็เป็นตัวตัวของตัวเองเต็มที่ก็นั่นแหละค่ะเดินสูบบุหรี่ในโรงเรียนเลยแล้วก็ สิ่งไม่ดีอย่างอื่นด้วยอะไรอย่างนี้ตอนนั้นอาจจะด้วยปัญหาของที่บ้านด้วยแล้วก็ มีความรู้สึกว่าการที่เราจะขอ เงินพ่อแม่เนี่ยไปซื้ออุปกรณ์เนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าทำไมขอไม่จบไม่สิ้นเพราะว่าการเรียนศิลปะมันจะต้องมีค่าพู่กันค่ากระดาษค่าสีแล้วช่วงนั้นนะพ่อเองก็มีปัญหาที่บริษัทด้วยเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเขาก็รู้สึกว่าเออทำไมถึงจ่ายไม่ไม่จบสักทีเฟิร์นก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นฉันก็ไม่เรียนแล้วและช่วงนั้นที่ไปทำงานเนี่ยก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านละพอรู้สึกว่ากลับไปอยู่ที่บ้านแล้วก็อึดอัดพ่อกับแม่เนี่ยไม่คุยกันบรรยากาศที่บ้านเนี่ยค่อนข้างเหมือนสงครามค่ะสงครามเย็นสงครามที่ไม่มีการคุยกันคืออยู่ในบ้านเนี่ยเงียบแล้วลูกที่อยู่ก็รู้สึกอึดอัดเฟิร์นก็อึดอัด พี่น้องสามคนก็อยู่คนละทาง ต่างคนต่างอยู่ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เฟิร์นเนี่ยไม่ค่อยอยากจะกลับบ้านค่ะ เรารู้สึกว่าเราอยู่กับเพื่อนเนี่ย มีความสุขกว่า สบายใจกว่า ก็เป็นแบบนั้นมาประมาณสองปีค่ะ แต่ว่าช่วงนั้นเองเฟิร์นก็มีแฟน แล้วก็ปรากฏว่า ก็ท้องค่ะ ช่วงที่รู้ว่าท้องเนี่ย ตอนนั้นน่ะนึกถึงแม่เป็นคนแรกเลย ก็เลยตัดสินใจโทรไปหาแม่ค่ะ บอกว่าแม่เฟิร์นมีอะไรจะบอก เฟิร์นท้องนะ แต่ว่าแม่ก็ แม่ไม่ว่าอะไรสักคำเลยค่ะ ก็ บอกแค่ว่า งั้นก็กลับบ้านมานะลูก มาอยู่กับแม่ เดี๋ยวเราช่วยกันเลี้ยงนะ
ตอนเด็กๆเฟิร์นน่ารักมาก เริ่มมามีปัญหาตอนเรียนนะคะอาจจะติดเพื่อน เริ่มกลับเย็นเราก็โทรเช็คแล้วว่าเอออยู่ไหนนู่นนี่นั่น เราก็เริ่มเครียดแล้วไงพ่อไปตาม ต้องโดดขวางรถอะค่ะบอกโอ้ยเฟิร์นทำวีรกรรมอะไรอีกแล้ว คุยคุยกันเคลียร์เออเออเออขึ้นข้างบนห้อง โดดจากหลังคาค่ะ หลังคาห้องนอนอะค่ะประมาณสักสองสามเมตรได้ไหมอะ คือโชคดีที่ว่าขอบคุณพระเจ้าไม่มีรถมา เขาโดดลงไปเลย คือหนีเราอะ หนีจากบ้านจากห้องนอนอะโดดลงข้าลงไปแล้วรถไม่มาถ้ามาก็เรียบร้อยอะค่ะแต่ทีนี้พอโดดไปน้องชายบอกแม่นู่นวิ่งไปนู่นแล้ว โอ้ยสุดๆปรากฏว่าวันนั้นเฟิร์นก็โทรมาบอกแม่หนูมีเรื่อง หนูก็มีน้องเนาะอะไรอย่างเงี้ยมันบอกแม่ก็พูดคำเดียวว่าถ้าเขากลับมาแม่จะช่วยเลี้ยงหลานคนนี้เขาบอกหนูเชื่อแม่ลูกอ่ะ เขาเขาทุกข์อ่ะ เขาจะพึ่งใครถึงตอนนั้นเราก็ทุกข์นะแม่ก็เลยไม่ด่า <laughs> ไม่ว่าอะไรเลยดีใจที่เขากลับมา แต่เราก็เลี้ยงแบบด้วยใจอ่ะ มันต้องผ่านไปได้อะไรอย่างเงี้ย
พอรู้ว่าเฟิร์นตั้งท้องเนี่ยเฟิร์นก็หักดิบเลยค่ะเฟิร์นหยุดทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะว่าเฟิร์นไม่อยากให้ ลูกเนี่ยต้องเป็นอันตรายตอนนั้นก็เลยคุยกับแฟนแล้วก็พากันกลับบ้านก็คือมาขอโทษพ่อกับแม่เฟิร์นรู้สึกผิดที่ทำให้พ่อกับแม่เนี่ยต้องเสียใจยิ่งเขาไม่ว่าเนี่ยเราก็ยิ่งรู้สึกผิดเข้าไปใหญ่พอกลับมาอยู่กับพ่อแม่แล้วเนี่ยหลังจากที่เฟอร์รี่คลอดได้สองเดือนได้ยุติความสัมพันธ์ลงค่ะเนื่องจากเรา อยู่ในช่วงที่แบบว่าอาจจะยังเด็กด้วยแล้วก็มีหลายอย่างที่เราเนี่ยเข้ากันไม่ได้เฟิร์นกับแม่ก็ช่วยกันเลี้ยงดูเฟอร์รี่มาจนเฟอร์รี่อายุได้หกเดือนเนี่ย เฟิร์นก็ต้องออกไปทำงานละเพราะว่าเราต้องดูแลลูกด้วยตัวคนเดียว แม่ก็จะ ช่วยดูแลเฟอร์รี่ในช่วงกลางวันในขณะที่เราไปทำงานแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างลำบากค่ะเพราะว่าเราเนี่ยมีวุฒิแค่มสาม
คือช่วงนั้นมีมีปัญหาชีวิตครอบครัวใช่ไหมคะแต่เราก็สู้ เคยคิดฆ่าตัวตายด้วยนะ เป็ดอยู่ในห้องน้ำแล้ว คิดไปคิดมามันส่องหัวใจทำดีทำไม่ดีไม่ไม่ทำ ยังไงฉันก็ต้องสู้เลี้ยงลูกมาสามคนให้ได้ก็คือมีวิทยุอยู่เครื่องเดียวตอนนั้นไอ้เครื่องนี้ก็คือดันมามาเสียอีกคือจะฟังได้คลื่นเดียวเป็นคลื่นของโบสถ์ข้างๆบ้านนะคะคืออาจจะรับสัญญาณได้ก็คือข้างบ้านเขาก็จะเปิดเพลงแล้วก็หนุนใจพระคัมภีร์อะไรนู่นนี่นั่นพอฟังก็เปิดแต่เรื่องพระเจ้ามันก็ซึมเลยไง เออบางทีมันก็ใช่เนาะเออจริงเนาะเราอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็เริ่มคิดแต่ก็ไม่อะไรมาก จนมีอยู่วันหนึ่งก็เลยนั่งอธิษฐานบอกถ้าพระเจ้ายังไม่ทิ้งเราหรืออะไรประมาณนี้พระเจ้าดูแลเราไหม เรามาถึงขั้นนี้ จะไปต่อยังไงเพราะเรามันมันมืดมนแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็นึกขึ้นได้ก็เลยโทรไปหาฟ้าบอกเออฟ้าฉันคิดถึงเธอนะฉันอยากไปหาเพื่อนเก่าๆที่โบสถ์เรามันเป็นเขาเรียกว่าเชือกฟางสุดท้ายแล้วอะ ถ้าเราไม่กับพระเจ้านี่ก็คือแบบไม่รู้จะยังไงแล้วรู้ว่าพระเจ้าก็ ไม่ทิ้งเรา ใช่ไหม ไม่จะพูดเรื่องพระเจ้าแล้วมันรู้ว่าพระเจ้ามีจริงไง พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเรา บอกว่าให้เฟิร์นเลี้ยงลูกให้ดี ถ้าเด็กไม่อยู่ในทางพระเจ้านะทุกวันนี้อ่ะ ดูเอาละกันมีลูกมีหลาน ครอบครัวคริสเตียน เอาลูกเข้าคริสตจักรเด็ก ปลูกฝังไว้เลย อย่างน้อยเพื่อนในโบสถ์มันจะช่วยกันดึงไม่ให้เขาคิดหรือเขามีปัญหาอะไรเขาไม่กล้าบอกพ่อบอกแม่ใช่ไหมคะ เขาก็ยังบอกเพื่อนเพื่อนก็อาจจะบอกผู้นำอะไรเงี้ยมันแก้ไขเร็วไง
พอเฟอร์รี่อายุได้สี่ขวบมีเพื่อนแม่สองคนเนี่ยติดต่อกลับมาแล้วก็เหมือนมาบอกว่ากลับมาโบสถ์ไหมทุกคนคิดถึงนะพระเจ้าพระเจ้ารอเราอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์นกับแม่ก็เลยบอกว่าอืมงั้นก็ลองไปสิพอวันที่ได้มาโบสถ์เนี่ย เฟิร์นรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน ความรู้สึกเก่าๆตั้งแต่ ตอนที่เรามาโบสถ์เด็กๆเนี่ยมันก็กลับมาความรู้สึกที่อบอุ่นความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความรักเนี่ยแล้วช่วงที่เพลงนมัสการขึ้นเนี่ยก็ร้องไห้เลยค่ะรู้สึกว่าแบบอืมทำไมมันเป็นความรู้สึก ที่แปลกจังเลยเรารู้สึกอบอุ่นแล้วก็ปลอดภัยเหมือนได้กลับบ้านแล้วก็จะมีช่วงที่ เขาให้เราเนี่ยออกไป ต้อนรับพระเยซูด้านหน้าใช่ไหมคะเฟิร์นกับแม่เนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะออกไปรับเชื่อพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตะขาบ
ค่ะมันตัวใหญ่ป่ะไอ้ตรง มันกัดมือเฟอร์รี่เหรอ มันกัดแล้วป่ะ
อันการบาง
ที่มันเป็นตัวหยัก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 
หลังจากที่เฟิร์นรับเชื่อใช่ไหมคะ ก็จะมีผู้นำเนี่ยเข้ามาพูดคุยค่ะด้วยความเป็นห่วงมาถามว่าเฟิร์นเนี่ยเรียนจบอะไรมาทำอะไรได้บ้าง เพราะเขาเห็นว่าเราเนี่ยเลี้ยงลูกคนเดียวเขาก็เป็นห่วงเราอะเฟิร์นก็เลยบอกว่าเฟิร์นเนี่ยเฟิร์นเนี่ยมีวุฒิแค่มสามเขาก็เลยแนะนำว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเฟิร์นลองไปเรียนเทียบวุฒิมหกไหมมันสามารถเรียนคู่กับรามคำแหงได้นะเพื่อที่จะเอาปริญญาตรีเฟิร์นก็เลยลองไปสมัครดูค่ะก็ก็ไปเรียนทั้งสองอย่างคู่กันเลย แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเฟิร์นก็ได้โอกาสที่จะเข้ามาทำงานเป็น full time ของที่โบสถ์ค่ะก็คือณตอนนั้นเนี่ยคือเฟิร์นต้องทำงานด้วยแล้วก็เรียนเทียบวุฒิมหกด้วยแล้วก็เรียน ปริญญาตรีด้วยพร้อมกันสามอย่างแล้วก็เลี้ยงลูกไปด้วยเฟิร์นก็ขอบคุณผู้นำที่ช่วย support เฟิร์นนะคะจนเฟิร์นเรียนจบเทียบวุฒิมหกเนี่ยภายในสองปีแล้วก็เรียนจบปริญญาตรีคณะสื่อสารมวลชนเนี่ยภายในหกปีค่ะ หลังจากที่ทำงานมาได้สองปีขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าอวยพรให้เฟิร์นเนี่ยสามารถที่จะซื้อคอนโดได้แล้วก็เปิดคอนโดเนี่ยทำ แอล จี หลังจากที่เฟิร์นเปิดคอนโดทำ แอล จี แล้วเนี่ยก็ทำให้เฟิร์นเดินกับพระเจ้าอย่างจริงจังเลยทำให้เฟิร์นเข้าใจชีวิตใหม่ที่พระเจ้าเปลี่ยนโดยพระคริสต์ สิ่งที่เฟิร์นได้เรียนรู้จากอดีตที่ผ่านมาก็คือการที่เราดำเนินชีวิตโดยไม่มีพระเจ้าเฟิร์นทำตามใจตัวเองเมื่อถึงวันที่เราเจอกับปัญหาแล้วต้องตัดสินใจมันทำให้เฟิร์นเองนั้นใช้ชีวิตและตัดสินใจหลายๆอย่างผิดพลาดไปแต่จากความมืดมนก็กลับมีความหวังขึ้นอีกครั้งหลังจากวันที่ได้กลับเข้ามาอยู่ในทางของพระเจ้าอยู่ในพระคุณความรักของพระองค์พระเจ้าคือเหตุผลเดียวที่ทำให้เฟิร์นกล้าที่จะใช้ชีวิตต่อได้เฟิร์นบอกกับตัวเองว่าต่อจากนี้เฟิร์นจะเชื่อฟังเฟิร์นจะใช้ชีวิตให้ดีจะทำหน้าที่ลูกและหน้าที่ของแม่ให้ดีที่สุดและยอมรับการเปลี่ยนแปลงใหม่จากพระเจ้าและวันนี้ทั้งเฟิร์นและเฟอร์รี่ก็เติบโตในคริสตจักรและในทางของพระเจ้าเฟิร์นขอบคุณพระเจ้าค่ะที่วันนั้นพระองค์ทรงตามเรากลับมาแม้ว่าเฟิร์นจะใช้ชีวิตผิดพลาดและล้มเหลวขนาดไหนแต่พระองค์ก็ยกโทษและให้อภัยเสมอขอบคุณพระเจ้าค่ะ